โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
มหาสุวรรณนพรัตน์นามะ
ม มหาสุวรรณนพรัตน์
นามะ
นามะ
สังฆสา
สังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
อายติง
อายติง
สาสนัสสะ
สาสนัสสะ
อติโรจนายะ
อติโรจนายะ
ภาวรายะจา
ภาวรายจา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
มหาสุวรรณนพร
มัหาสุวรรณนพรัตน์
ตน์ นา มะ
นามะ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาโต
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอนอบน้อมถวาย
ขอนอบน้อมถวาย
ซึ่งพระพุทธรูปนี
ซึ่งพ้ระพุทธรูปนี
มีนามว่า
้ มีนามว่า
พระพุทธ
พระพุทธ
มหาสุวรรณนพร
มัหาสุวรรณนพรัตน์
ตน์ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความรุ่งเรือง
และเพื่อความถาวร
เพื่อความถาวร
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขอพระภิกษุส
ขอพระภิกษุสงฆ์
งฆ์ จงร
จังรับ
บ ซึ่งพระพุทธรูปนี
ซึ่งพ้ระพุทธรูปนี้
มีนามว่า
มีนามว่า
พระพุทธ
พระพุทธ
มหาสุวรรณนพรั
มหาสุวรรณนพรัตน์
ตน์ หรือหลวงพ่อสร้อยทอง
หรือหลวงพ่อสร้อยทอง
แห่งวัดวังป่าสร้อย
แห่งวัดวังปลาสร้อย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโย
เพื่อความสุ
ชน์ เพื่อความสุข
ข เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ สา